เว็บปลอมมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมบอกตั้งแต่ตอนต้นนี้ก่อนเลยนะคะว่าเรื่องราวที่เราจะนำเสนอเนี่ยได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเป็นเพจปลอมหรือว่าเว็บปลอมนั่นเองค่ะเมื่อวานนี้แชร์กันหลากหลายเลยนะคะเป็นหน้าเว็บไซต์คล้ายๆกับเว็บหนังสือพิมพ์ออนไลน์ค่ะนำเสนอข่าวเขียนบอกช่วยกันแชร์ตามล่าพ่อในเครื่องแบบตบต่อยลูกสาวแท้ๆประชดแฟนสาวที่ตีจากหวังให้กลับจากนั้นก็มีการแชร์ต่อๆกัน
ค่ะ อืม
เนื้อเรื่องย่อๆที่ถ้ากดเข้าไปดูในเพจปลอมอันนี้เนี่ยนะคะจะมีนายตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้สองคนด้วยกันท่านแรกก็คือพลตำรวจตรีอุดมพรหมสุรินทร์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคห้าลำปางเป็นภาพของท่านที่ปรากฏอยู่ก็ระบุได้ว่าเป็นตัวท่านถึงแม้ว่าไม่ได้บอกชื่อเนี่ยนะคะนายตำรวจอีกท่านหนึ่งที่ถูกระบุอยู่ในเพจปลอมนี้ก็คือพันตำรวจโททรงศักดิ์ทิติธารวัฒน์เป็นอาจารย์สัญญาบัตรสองกลุ่มงานอาจารย์ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภาคห้าจังหวัดลำปางลักษณะคือมีการอ้างอิงว่าภาพที่ปรากฏเนี่ยเป็นบ้านของพันตำรวจโททรงศักดิ์แล้วในบ้านเนี่ยมีลูกสาวหกขวบสภาพคือถูกมัดมือมัดเท้าถูกทำร้ายร่างกายก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะแล้วพอไปถามเพื่อนบ้านว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพื่อนบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกภรรยาเนี่ยเป็นสาวเหนือหน้าตาดีเลยมีปากเสียงเพราะว่าหึงหวงล่าสุดหายออกไปจากบ้านเป็นเดือนทิ้งลูกเอาไว้กับสามีชาวบ้านเขาได้ยินเสียงเด็กร้องจนกระทั่งสงสัยแล้วก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเด็กสภาพอย่างที่เห็นอันนี้ทั้งหมดเนี่ยคือเป็นเรื่องราวที่เล่าอยู่ในเพจปลอมนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ค่ะ ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามไปยังพันตำรวจโททรงศักดิ์ธิติธานวัฒน์นะคะ ตำแหน่งรองผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา ก็เป็นบุคคลที่มีชื่ออยู่ในข้อความที่เขาเล่าให้ฟังในเว็บไซต์ปลอมนี้ค่ะ ตัวท่านเองเนี่ยท่านเล่านะคะ บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นถูกใส่ร้ายจากการทำเว็บไซต์ปลอมขึ้นมา เพื่อดิสเครดิตให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ก็เสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมากด้วยนะคะ โลกออนไลน์แชร์ภาพกันไปค่อนข้างที่จะแพร่หลายทีเดียวคือท่านบอกว่าหน่วยงานต่างๆ พอรับทราบเรื่องนี้กลุ่มผู้รักเด็กมูลนิธิเด็กโทรศัพท์เข้ามาสอบถามกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเย็นวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนเนี่ยท่านไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ ทางที่สถานีตำรวจภูธรเมืองลำปาง บอกว่าเร่งติดตามหาผู้ที่ปล่อยข่าวลือให้ได้โดยด่วน ซึ่งสาเหตุยังไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากเรื่องอะไร เพราะว่าก็ไม่เคยไปมีปัญหาขัดแย้งอะไรกับใครท่านบอกว่าตำแหน่งเดิมคือเป็นอาจารย์สอนใช้ปืนของศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคห้า ก่อนจะมีคำสั่งย้ายให้ไปอยู่ที่นี่นะคะ วอนให้หยุดแชร์หยุดโพสต์ข่าวของเว็บไซต์ปลอมอันนี้ ซึ่งข่าวภาพเด็กถูกทำร้ายที่ปรากฏในเว็บไซต์ปลอมเนี่ยเป็นภาพข่าวเก่าเก่าเก่านะคะ ที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองของปีนี้แหละค่ะ เป็นภาพของเอ่อข่าวที่พ่อบังเกิดเกล้าเนี่ยที่ทุบตีทารุณกรรมลูกจนบาดเจ็บเหตุเกิดที่ตำบลขอนหาด อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ถ้ายังจำกันได้นะคะ
อ้าวฟังเสียงท่าน เล่าเหตุการณ์สักนิดหนึ่งนะคะพันตำรวจโททรงศักดิ์ค่ะที่ถูกอ้างอิงอยู่ในเพจปลอมนี้นะคะ
ผมขอเรียนไว้เลยนะครับว่ามันเป็นข่าวเท็จอย่างสิ้นเชิง เป็นภาพข่าวเก่าที่เหตุเกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็มีมือดีเอามาตัดต่อ เอาภาพข่าวเก่านั้นมาตัดต่อกับรวมกับภาพผู้บังคับบัญชาผม ผมเสียหายแน่นอนนะครับ ผมเสียหายแน่นอน และกำลังจะพิจารณาว่าจะจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกันต่อไปครับ
ขณะที่นายตำรวจอีกท่านหนึ่งที่มีภาพอยู่ถึงแม้ไม่ได้ระบุชื่อเนี่ยนะคะพลตำรวจตรีอุดมพรหมสุรินทร์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคห้าท่านก็บอกค่ะว่าเอาภาพท่านมาลงมันทำให้เกิดความเสียหายถึงจะไม่ได้ระบุชื่อแต่ท่านเป็นที่รู้จักเห็นหน้าก็รู้แล้วว่าคือใครท่านก็ไปแจ้งความแล้วเช่นเดียวกัน
ขณะเดียวกันเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะตำรวจสภ.เมืองลำปางเนี่ยก็ได้เชิญตัวผู้สื่อข่าวของหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งนะคะประจำจังหวัดลำปางค่ะที่ถูกระบุว่าเป็นถูกทำปลอมขึ้นมาเนี่ยนะคะไปสอบถามถึงข้อเท็จจริงพูดคุยกันจนเข้าใจได้ความเห็นตรงกันข้อมูลข้อเท็จจริงตรงกันว่าแท้จริงแล้วนี่คือเป็นแค่เว็บไซต์ปลอมที่สร้างขึ้นมาสร้างความปั่นป่วนลวงคนอ่านเท่านั้นค่ะตอนนี้มีการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไปขออนุมัติหมายจับมือมืดที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีแล้วนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นตำรวจเองก็ขอวิงวอนประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่าให้หยุดแชร์หยุดส่งต่อข่าวนี้นะคะถ้าหากว่าไม่มั่นใจข่าวไหนอย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็ส่งต่อกันค่ะ
อยากให้จับให้ได้ค่ะเพราะว่าเยอะจริงๆนะคะลักษณะแบบนี้เนี่ยปลอมเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วมันนำมาซึ่งความเสียหายของคนที่ตกเป็นข่าวอยู่ในนั้นนะคะ
ใช่ อืม ค่ะ มาสักเรื่องมาสักคนมาสักรายหนึ่งก่อนเถอะนะคะ
ใช่ใช่อยากให้จับให้ได้